มาแล้วครับผู้ตัดสินจากทางดวงประดิษฐ์นะ
หมายทีนึงครับทางกาบขวาครับ เข่าด้านซ้ายแล้วยังไงครับโยกมาที่สวนแล้วก็คัดมาลูกนี้เบอร์3ยิงโอ้โหยังอยู่ฮะ ไหลก็ลากอีกทีนึงเข้าซ้ายยิงมา
มีการ มันเป็นสิทธิ์ของเขาเหลือนาทีเดียวเขาอยากเปลี่ยนให้เขาเปลี่ยน
ตกมาจังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านของยางเก่าขามครับ
แฮนด์บอลเสียแล้วครับอยากเอาขามา
2 ปีครับเป็นการพบกันระหว่างทางปูเปือยยังใหญ่ครับพบ กลุ่มโดมประดิษฐ์นะฮะ ก็ขอให้นักกีฬาได้เตรียมตัวด้วยนะครับ
เอาละครับเก่าขามเล่นเร็วออกมาแล้วฮะเอาโดนตัดกลับไปเอาละครับบอกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เฮ้ย
อ้าวคู่ต้องเก่าด้วยกรรมการมีพันชัย
ตรงไหนอยู่มันจ๊ะ กรรมการ
เอาครับระวังด้วยลูกระวังด้วยฮะ หมายเลขแหมมาที่โอ้โห11ไดสวนมาชิปมาจังหวะนี้ครับมงเช็ดไปที่เบอร์10แล้วก็ กันได้สวยฮะ จังหวะสุดท้ายเท่านั้นเองครับ ลายก็ยกมาก็ยังไม่ผ่านครับติดตีของทาง ทั้งสองทีมครับกลุ่มทีมโดมประดิษฐ์แล้วก็ปูเปยยังใหญ่ครับ ถ้าไปเลยชื่อเรียบร้อยครับให้ส่งเลยนะครับ ว่าไปจับเวลา คู่ที่สองเท่านั้นเองนะครับตอนนี้กลัวจะมันจะค่ำนะครับ กรรมการ บอกแล้วแม่นบอก อ๋อ อุ้ย เอาล่ะครับจังหวะ เรียบร้อย เช็คเช็คใหม่เอาแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหถึงกับชกออกมา แม่ นะฮะ เพื่อเป็นการทดลองก่อนนะฮะ25 กับ 20 นะ5 ปีครับเล่น 25 นาที ในส่วนของ U12 นั้นเล่น 20 นาทีนะฮะ ครับ
ถ้าท่านจะตีสนามใหญ่ขนาดนี้ก็เตะไปเถอะครับ 30 นาที
โอ้ยเนาะไอ้ต้อย
ข้ามองเบิร์ด
ตอนนี้ก็ มาอีกทีหนึ่งก็มาที่เบอร์ 5 ครับแทงมาจังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านนะ และก็หมายบอลยังคุกคิกกันอยู่ที่กลางสนามครับ ยกอีกทีหนึ่งแหมมงไว้ได้ตัวสุดท้ายยังไงครับ มาที่เบอร์ 10 ก็โอ้เบอร์ 11 นี่คล่องทีเดียวเลยฮะ แล้วก็ยกมาตรงนี้ยังไงครับเอาละครับวนมาโอ้โหโดนลุม 2-3 บอลแฉลบครับแม่ วนรักษาประตูยกมาอีกทีหนึ่งแม่นด้วยครับที่หมายเลข 3 ก็ตามทีมแทงมาโอ้โหโดนสกัดไม่ได้ครับ บอลยังอยู่ที่ยังเกาขามครับหมายเลข 3 ก็ตามทีมเล่นสั้นๆมาที่หมายเลข 10 แล้วก็ หมายลูกนี้บอลยังไม่เข้าเท้าอะไรฮะ21 เคลียร์ไว้ก่อนลูกนี้เอายังฮะอยู่ที่เบอร์ 10 ครับโอ้โห โดนหลุมเยอะเลยฮะ
เอาละครับสงครามยังไม่จบครับยังมีแค่ลูกเดียวครับสำหรับโดมประดิษฐ์ฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ครับเดี๋ยวลูกฟรีคิกนะครับแม่รู้สึกว่าครึ่งหลังนี่กลุ่มทีมโด
แล้วก็ ยังอยู่
มาที่ผู้เล่นหมายเลข 10แหม่ วันนี้ก็ ยังถือว่าไม่ดีเท่าไหร่ครับกลุ่มทีมของยางเก่าขามครับ โดยเฉพาะทั้งบนครับแหม่ รู้สึกว่าจะไม่ประติดประต่ออะไรครับเอาละครับมาดูของเครื่องของทาง ยางเก่าขามแล้วก็นี่ฮะแม่โดนจังหวะสุดท้ายก็เป็นของกลุ่มทีมโดมประดิษฐ์นะที่สกัดได้ก่อนนะ แล้วก็เคลียร์มาเลยที่หมายเลข 9 ครับ 12 หมายหุ่นใหญ่ทีเดียวครับจังหวะนี้
ขาวๆมาที่กาบซ้ายฮะไม่มีอะไร คู่ต่อไปครับเป็นการพบกันระหว่างกลุ่มเพื่อยักษ์ใหญ่ฮะ พบกับกลุ่มเครือข่ายศึกษาโดมประดิษฐ์ฮะ
ครับก็ คู่ต่อไปครับเชิญที่ส่งใบรายชื่อด้วยนะครับ
ตัวแทนจาก กลุ่มเครือข่ายบุเบย โรงเรียนบ้านแปดอุ้มได้ทั้งแชมป์กลุ่มได้ทั้งแชมป์ลีกครับปีนี้
จะได้แชมป์อำเภอหรือเปล่าครับ ถ้าได้นี่โอ้โห triple แชมป์ยิงไกลจังหวะนี้เอาแล้วครับมา11ครับโอ้โห วิถีบอลนี่โอเคเลยฮะ แต่ยังกลุ่มทีมโดมประดิษฐ์ฮะ ถือว่าดีเลยทีเดียวครับวันนี้
เอาละครับทำบอลหลุดไปลูกนี้ขึ้นมาทางกาบขวาไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นครับสำหรับยางเก่าขาม 22 เปิดขึ้นมาได้เอ้าลูกนี้มันขลุกขลิกเอ้าขลุกขลิกนะครับติดผู้เล่นของยางเก่าขามอยู่ที่กาบขวาเอ้าสกัดไปทางหน้าประตูตัวเองเอาละครับจังหวะนี้มันอยู่ที่กับการทีมของยางเก่าขามยิงลูกนี้ยังอยู่ติดผู้เล่นของทางโดมประดิษฐ์
ทั้งทีมครับจังหวะนี้ครับ
เอาละครับไม่มีอะไรต้องเสียครับต้องการประตูเตะ
ได้หรือเปล่าครับโอ้โห ยังอยู่ครับ
ก็ ประการบอกฟาวเสียแล้วนะ
ยกมาจังหวะนี้ครับเลยไปฮะไม่ถึงเพื่อนครับแล้วก็ตัดเกมไว้ได้ที่หมายเลข7ออกฝั่งขวาแม่ทุ่มของทางดมประดิษฐ์จะทุ่มไกลเข้ามาจังหวะนี้ก็ โดนมงสกัดไม่ได้ครับ แล้ว ก็ยกมาจังหวะนี้ก็ยังอยู่นะ ทุ่มเข้ามาก็ ไม่จังหวะนี้ยังไงครับ ยังอยู่ที่หมายเลข11ปั่นมาก็ยังเบาเกินไปครับ เข้ามือของผู้รักษาประตูแล้วก็ยกมาจังหวะนี้บอล ยังไม่ผ่านกองหลังครับไม่วันนี้กองหลังก็เล่นได้ดีครับของทางกลุ่มทีมโดมประดิษฐ์ครับออกมาฝั่งขวาลูกนี้ หมายเลข10แหม่ล็อกเข้าซ้ายและยังไงวนอีกทีหนึ่งก็ นี่ฮะแม่โดนสกัดไว้ได้ครับกลุ่มทีมของโดมครับ ยังมาแก้ไขไว้ดียกได้สวยครับจังหวะนี้แม่ติดที่52ตัวเดียวครับ ติกกันนะ11ตัวจริง แหม่คู่ต่อไปนี่น่าชมนะครับ U12 ครับ และยังไงครับตัวนี้ฮะ เคลียร์ไว้ได้ฮะจังหวะนี้สวนหรือเปล่าครับเอาละครับ2-1ฮะจังหวะนี้เบอร์10ยังไงครับโอ้โห แม่เอาหัวจะหลุดครับเบอร์3กัปตันทีม ยังอยู่ โอ้เมื่อกี้ครับแม่สองจังหวะของทางกลุ่มทีมยางเก่าขาวครับ ท่านผอ.ธงชัยต้องอัดฉีดแล้วครับคิดว่า
เมื่อกี้นี้ นั่งไม่ติดเลยนะฮะหลุดไปเมื่อกี้
ใบลายสือ ครับก็อยู่ใน ห่วยเสียให้ผมด้วยนี่เป็นกรรมการที่สี่เช็ค ข้อมูลให้เขาเลยนี่
เอาละครับ สำหรับคู่ต่อไปครับ เอาโอ้ย
4-2ครับจังหวะเมื่อกี้โอ้โหเอาละครับโดนสวนมาเลยครับคอร์สมาก็ลึกขึ้นไปครับเข้ามือของผู้รักษาประตูครับ
โอ้วอลเลย์บอลก็เชียร์มวน หมดเวลาการแข่งขันนะ
กรรมการได้
อ้าวตายแล้ว
ครับ